ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเราไม่สวยนะมึงถ่ายกับไม่ได้
เออไอ้ความถ่ายรูปเห็นแล้วล่ะ ของความคนจะกินทั้งหมดแล้ว
สิ่งที่รอมาตลอด
จริง
ไม่สวย
หกคนเลยเดียว
ไม่สวย
ๆกินเลยเป็ด
กินเลยไหม
ของบี้ให้กูหน่อย มึงกินเลยกูเลิกถ่ายมึงนานแล้ว
อ๋อกินแล้วนะ
กูชอบคนในนี่ว่ะชอบเจ้าของร้านทองที่เป็นในนะ
<laughs> เป๋า
บาลองเก่ากว่ากูอีกอีดอกอืม เอ้ยไม่ใช่บาลอง
บ้าน
ที่บ้าน ที่บ้านกูว่าเก่าแล้วอันนี้เก่ากว่า
ไหม
สวัสดีค่ะ
พี่โบก็ชอบกินอันนี้บ้าง
เอาเหรอ
บ้าง
เพราะว่ามันไม่นี่กวางพามากินราเมงร้านที่แบบ
แล้วก็ทานให้หมด
ที่นางชอบแล้วก็ เจแนนก็ชอบต่างคนต่างชอบใจตรงกัน
อันนี้เผื่อจะ ตรง
อร่อย
ใช่ไหมสั่งบอกว่า
เข้มข้นอ่ะเนาะอืม
อืม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ของกวางมันชอบกินอันที่เผ็ดแบบว่าเผ็ดที่ใส่พริกแบบว่า
พริกเผ็ดๆอ่ะ
พริกแบบที่เผ็ดที่สุดในโลกอะ
อืม
แต่วันนี้แค่ step ยี่สิบเหรอและมากสุดคืออะไร
สามสิบก็สุดแล้ว
แต่กวางต้องเบิ้ลอ่ะแต่กวางต้องเบิ้ลไหม
ฮะ
พักก่อน
เหมือนน้อย
มันหลายอย่าง
เฮ้ยแต่เราไปเรากินขนมอ่ะ
ๆเออเออแต่เราจะพร้อมกินขนม
เออ สวัสดีค่ะ
ชิมของแต่กวาง
อืมกินเยอะๆเลยได้ไหม
ชิมเลยแต่กวางชิมของเขากินไข่ไหม
อร่อยนะอร่อยทั้งสองทั้งอันนี้กับอันนี้เลยแต่ไม่เห็นชอบของกวาง
อืม อืม ก็ชิมอีกทีสิ
กวางคุณไม่ชอบอะไรที่มีพริกอะ
เส้นด้วย อันนั้นจบ
อะไรแบบเนี้ย
ไอ้นี่มันแปลกเนาะเดี๋ยวพริกอันนู้นได้อันนี้ไม่ได้
แต่กูว่าดาน่าจะชอบน้ำ
ใช่ชอบทั้งสองอันเนี้ยระหว่างสองอันเนี้ยได้ชอบจืดๆมึงเวลาก๋วยเตี๋ยวกูไม่ใส่พริก
อืมจบ
ถูกแต่เราไม่ได้ละ
<laughs>
เออเวลากินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่พริกเลย ถ้านี้มึงเอามาทำไมกันใส่นี้เหรอ
ใช่
กินดีนะอร่อยนะหน่อไม้อ่ะ
อืม เดี๋ยวทิมทิมไงแต่นึกว่าแบบมึงเอามาทำอะไรกัน
หน่อไม้คือฟิน
เนาะนุ่มๆมาก
อย่างว่าเราห้องเจ้ากินหน่อไม้ไง หอมหอมนัวนัว
เป็นไงพอได้เปล่า
อร่อยนะ เส้นดี น้ำดี มึงห้ามขึ้นนะ
ทำไมว่า
พันคอ
นี่ไง คือแมคโคร ที่ร้อน
เลิศเนาะอืม
คืออะไรวะมันมันมันคือมันขายพริกอีกเหรอหรือว่ายังไง
อะไรเหรอ อืมเนี่ยเพิ่มเสียค่าพริกนะ
อ๋อเพิ่มเสียเงินเพิ่ม
อืม
เอาทุกคนทำไมไม่คุยซะละ กระเด็นกระดอน
ฉันกินไปกี่อันแล้วนี่ใครกินเกี๊ยวซ่ามั้งเนี่ย
ชิมก็
ฉันกินมันที่สามที่สี่แล้วนะ
ปกติ จิ้มอันนี้นะ
อืม original ดิ
ปกติไม่ค่อยชอบเกี๊ยวซ่าเออชิมอันนี้ก่อน
เฮ้ยเกี๊ยวซ่าอันนี้อร่อยจริง พี่เล้งกินคนเดียวสิบสองอันอะเวลานางมานางกินคนเดียวอะกูต้องสั่งอีกจานหนึ่งแยกหกอันอะ
โอ้โห
ให้นางกินเลยคนเดียวอะชอบมาก
อืม มาไม่ถูกทาง อ่ะทุกคนไม่เห็นเมนเลยอ่ะ
มีคนดูไหม
หรือมันอ๋อดูแต่ว่าไม่คอมเมนต์อ่ะ เดี๋ยวกระเด็นโดนหน้า
ฟิน
ใช่ไหม
ฟินที่สุด
เดี๋ยวมึงแล้วมึงจะปวดท้องไหมมึงกินก่อนเลยอ่ะ
วันนี้เบาเขาเอาแค่ยี่สิบไง
อืม เดี๋ยว คือคอมเมนต์เป็นไรวะไม่เห็นมีใครเมนต์เลยงง
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเข้าไปดู
มันปิดกั้นเหรอ
มันมันปิดกั้นอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าคนดูก็มีอยู่แล้วทำไมไม่เม้นอ่ะ หรือมันคอมเมนต์มันพังหรือมันไม่ขึ้น ออกมาแล้ว
เนาะ
โซยุโชยุราเมงอันมึงว่านานไหมล่ะที่ตั้งนานแล้วอ่ะอืมโชยุราเมงเหรอฟังมันโชยุราเมงป่ะ
อืม อืม
อันนี้มันจะมีน้ำหมูอ่ะ
ฟังโชยุราเมงป่ะ
อะไรนะ อันเนี้ยเหรอทงคัตสึ
ไอ้ทงคัตสึ
อันเนี้ยโชยุ
อ่าโชยุอันนั้นเออมันน้ำไม่เลี่ยนๆแล้วของกวางกินสายเผ็ด
โชยุอันนี้
อ่า
พี่โซตัวมาหน้าราคาเท่าไหร่กวาง
เจ็ดสี่ศูนย์รวมส่งครับ
เจ็ดสี่ศูนย์รวมส่งจ้ะ ชอบพี่โซทำผมทรงนี้ทรงไม่หวีทรงไม่ ไม่สับไม่อะไรนะ เดี๋ยวจะไม่ทำผมเลย กระเด็นหน่อย
เขาไปตัดผมเนาะ
ใช่
อืม
นึกว่าไปนึกว่าไปทำส่งทำสี
ถ้าเอ้ยว่าจะทำสีด้วย
ทำด้วยโซดาทำ
อ๋อทำสีบอกรักมันดีเหรอ
ก็ basic อย่างเงี้ย ทั่วไป
เพิ่งไปซื้อสีกล่องตามเจ๊เบียร์มาเอง
ตาต้า ตาต้า
อืม
อืม
ชื่ออะไรนะมาแล้วเนี่ยเด็กกูอะว่ายีนิกชื่ออะไรนะ
ใครนะ บาโนบากิ
บาโนมากิมึงรู้จักปะเนี่ยแหละ
เออ
เมียเมียไอ้นี่เมียจุงกีเขาจะไปที่นี่กูเมียลีมินโฮ
เออ
อยู่ๆก็เปลี่ยนใจก็ดีนะจะไม่แย่งกับกู
เมจุงกิจะไปบาโนบากิ
จะตัดผมวันนี้เหรอคะไม่ค่ะ จะตัดผมวัน พรุ่งนี้หรือไม่ก็อีกวันหนึ่ง
เมียจุงกิจะไปบา
อันนี้มือแรกไหมใช่มือแรก
ไม่เปลี่ยนใจอ่ะฮะทำไมมึงเปลี่ยนใจอ่ะ
รออีกห้าสิบนาที
เปลี่ยนใจจากของไอออยอะเหรอ
จากของ
เปลี่ยนใจจากลีมินโฮอ่ะแล้วมาเป็นจุงกิ
อ๋ออ๋อเพราะว่าดูวินเซนโซไง
ก็นั่นแหละ อันนี้มือแรกเจ๊หวัดดีเจ๊น่ากินออเดอร์ราเมงตามแล้วนาทีนี้แต่ตั้มอยู่ไหนมึงถึงจะออเดอร์ได้ อีกห้าสิบนาทีเหรอ
เดี๋ยวมาชิมเลย
ทำยัง เมื่อกี้เจ๊พูดอะไรบาโกบาโกบากิบาเกิอะไรอะ
บาโนบากิ
บาโนบากิอ่ะอันนั้นอ่ะร้านแบบที่ศัลยกรรมที่เกาหลีเออเจ๊จะบอกให้มึงรู้ไว้เพราะว่าพอดีมันพูดให้ฟังไงไม่งั้นเจ๊จะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ากว่ากว่าจะได้ไปคือประมาณสิบห้าปีอ่ะชาตินึงอ่ะ
จะไปทำเนี่ย กูอาจจะใช้เงินหมดแล้ว เงินที่กูเก็บไว้ดอก
เออ ที่หนูไป ที่หนูไป รอรอวิว รีวิว
อยู่ที่นี่เหรอ
อ้าวมึงไปมึงไปรีวิวที่นี่ทำไมอ่ะมึงทำอะไรมาอย่าบอกนะที่มึงเอาถุงออก มิมี่ คิดได้ได้ยังว่าจะตัดทรงไหนคิดได้ตั้งนานแล้ว แต่แค่ต้องเอาให้โบทดูอีกทีนึง เส้นน่ากินอร่อยนะ
ร้านโปรด
เออ
ครับของสองคนนี้
อร่อย ถ้าเรามีร้านนี้ก็เลิศสุด
กว่ามันกว่ามันชอบกินแบบว่าที่มีพริกพริก
จริง
พริกที่เผ็ดที่สุดอันนี้กินแบบว่าโชยุอะไรเงี้ยอืม
อันนี้หอมนะอืม
อร่อยหมดเลย ใครชอบพริกก็แนวไปทางกลาง ตอนตัดผมจะไลฟ์ไหมอาจจะอัดวิดีโอค่ะ เพราะว่าจะได้เอาไว้ลงใน TikTok ได้ด้วยไงเพราะถ้าว่าไลฟ์มันก็จะได้อยู่ในเพจอย่างเดียวไง ถ้าอัดวิดีโอจะลง ไอ จี ได้ลงอะไรได้หมดเลย เพราะถ้าเกิดไม่ดีจะได้ลบโอเคอืม ร้านแถวไหนฟัง
แม่
ทั้งวัน ร้านแถวไหน
อะไรนะ แถวเนี้ยเรียกว่าอะไรอ่ะ
แถวในเมืองอ่ะแถวแถวเส้นโหแถวนั้นหนังสือเส้นโห
แยกเส้นโหเลยมาเหรอ
เออแยกเส้นโหเลี้ยวซ้าย
แยกเส้นโหเลยมาเส้นโหแปลว่า
ร้านหนังสือ
ร้านหนังสือเส้นโห
เขาจะรู้จักกันแถวนั้น
ไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยมาก
ก็ที่ ที่เขาสปอนให้ให้หนูในเจ้บาบาโนมาเกะมึงไปติดต่อดิให้แบบว่ามีส่วนลดให้เจ้ดิเ
อืม
เออเออเออไปติดต่อ
ดี๋ยวเจ้จะพาเมียจุงกิไปกรุ๊ปหน้า
เออเออเออไปติดต่อ
มึงทำไงก็ได้ให้มันเพราะว่าเจ้ดิวก็คือเป็นราคาที่คลินิกแต่ถ้ามึงได้พิเศษหนึ่งกลุ่มจะดีมากอืม พุดดิ้งงามดีงามมากร้านนี้เฟย่าอีกแล้ว
เนี่ยขนมอ่ะอืม
เราไม่ได้เป็นจริง อันนี้เหรอ
แล้วก็อะไรอร่อยนะ
พุดดิ้งตัวกลางอาจารย์แนนบอกว่าตัวกลาง ถ้วยกลมๆตรงกลางเนี่ยเหรอ อ่าเอ้ยอันนี้อันนี้เหมือนเป็นพุดดิ้งดูดูหน้าตาดีดูเป็นเหมือนคัสตาร์ดพุดดิ้งอะนะ แต่จะไม่ถนัดอะไรแบบนี้ ใคร อ๋อโอเคกูงง ล่าสุดส่งมาร์กมาเยอะมากของบาโนบากิหรอ อ้าวมีแนวแล้วเนี่ย
ทายเพิ่งกลับบ้านใหม่
ล่าสุดเพิ่งส่งมาร์กมาให้นางอ่ะให้ตาต้าต้องเยอะ
บ้านโมบาเกียนะ
เออยังไงตาต้ามึงต้องดิวนะมึงถ้าเกิดถึงเวลาแล้วยังไงมึงช่วยเจ๊ด้วย
หมอโอหมอโอ
หมอโอหมอโอ
ผอโรงพยาบาลหมอโออยากทำกับหมอโอ
ดีมากว่ะต้าต้องไปเคลียร์ดิ
อืมไปเจอเลย
แม้มาถูกทางปะล่ะเธอ
อืมถามดีไหมโรงพยาบาลนะคะ
เออลองถามดู
ดีไหมตาต้าถ้าเทียบแล้วอ่ะหรือไม่เก่งไว้ใช่ไหม
ตัวเทพที่สุดแล้วนะทำโครงหน้าลองถามดูดีไหม
อ๋อแล้วคนมาต้องคนนี้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อมันทำโครงหน้ามันจะทำโครงหน้าเหมือนแบบให้หน้าเรียว
โหนกสามครั้งวีไลน์อ่ะ
เออวีไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ว่าไอดีมันเละอ่ะ
เฮ้ยเบาอืม สวัสดีตัวมิมี่ไปตามเหรอ
เอาเรื่องมาชามนึงอ่ะเยอะอยู่นะ
เส้นนี้คือกินได้เยอะนะหมายถึงว่าเส้นอ่ะเพราะกูต่อย
อืมอืม
เดี๋ยว
แต่อาจจะแบบให้อย่างหนักได้สักสองอะไรเงี้ยเพราะนี่มันจะมีน้ำที่ทำทำให้มันมันหน่อย
อืม ใช่ ใช่
อืม
แต่แค่มัน
อร่อยยาน่าชอบอันนี้
แต่แค่มันเป็นเวลาที่มันไม่ใช่เวลาที่เรากินเราก็จะแบบได้ประมาณนึง ขนาดกวางไม่ใช่เวลากวางก็ฟาดหมดนะมันไปกวางชอบมากชอบเห็ดอ่ะ
ใช่ ชอบมาก
มีความมีความอิดที่ love มาร์คแผ่นมากเหรอ ของยี่ห้อนี้หรืออะไร
แล้วเขาว่าอยู่นะสรุป
ไม่รู้เราเล่าว่าไง แต่ขนมเรายังไม่กินเพราะว่าเราจะไปกินไก่ทองแล้วก็จะไปกิน
หรือจะลองอันนี้อันนึงมึงอ่ะ
บัวเก็บนี้อีก ไม่เอาเดี๋ยวมันตัดกำลังกู
ไหนๆมาแล้วต้องลอง
กูอยากกิน ไม่
อย่ามาบ้าง
ไม่ได้อยากกินไม่ได้ชอบแนวนี้เท่าไหร่พุดดิ้งพุดดิ้ง จะได้ไปกิน
แต่มันเป็นชีสไม่เหรอกลางอ่ะ
เป็นสีใช่
ไปกันใหญ่อืม
มึงไม่ชอบเหรอชีสอ่ะ
ชีถ้าเป็นชีสเค้กจะไม่ชอบแต่ว่าต้องดูก่อนไม่เลยเราจะไปกินไอ้นั้นจะได้แบบมีท้องไว้ใส่อย่างนั้นเลย
กลางวันของคนไม่เยอะใช่ไหมจะว่างไอ้เอฟซีอะ
น่าจะไม่เยอะนะ
ว่าไม่เยอะสุดแล้วอ่ะถ้าตอนเย็นก็คือหนักหน่วง
อืม ตอนเย็นหนัก
หรือว่าเราโทรไปส่งเขาก่อนได้ไหมมันจะได้ไม่นานพอเราออกเราก็โทรสั่งเลยใช่ป่ะมีเบอร์ไหม
ใช้ดีนะมาบาโนบากิที่ไทยก็ก็ดัง บาโนบากิที่ไทยก็ดังใช่ไหม
ต้องถามดูโบ
กูงงแล้ว
ถ้าที่เราที่ไทยไม่ค่อยดังที่ไทยดังไอดี
มันมีที่สักมันมีคลินิกที่นี่เหรอ
มันมีมันมีที่ปรึกษาที่เนี่ย
อืม
มันมีที่ปรึกษา ไอดีดังกว่าคนไทยไม่ค่อยทำที่เนี่ย
อืม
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 คือมีที่ด้วย
เขาจ่ายค่าผู้จัดการส่วนตัวแล้วคุณคุณมี่
ที่แรกเขาก็จะทำไอดีแหละอืม
เขาจ่ายค่าผู้จัดการส่วนตัวแล้วคุณมี่
แต่ว่าเพื่อนที่ทำ
มันตัวคุณมี่
อ๋อ
เหมือนยันฮีอ่ะแต่ถ้าแบบฝรั่งมาก็คือไปยันฮีมันคือ
อยู่ก็สัญญาณหายไป
เออ
เห็นภาพเลยนะเว้ยื
อ ม
มันคือเห็นภาพเลยเห็นไหม
เข้าใจเลย
น้ำหนักขึ้นไหมพี่โซ
พอมันพูดอย่างเงี้ยก็โอเคจบ
น่าจะขึ้นหน่อยแต่ไม่ได้ชั่งแต่ว่าน่าจะขึ้นนิดนึง
อืม
อืม
เพราะว่าเหมือนอ้วนขึ้น
จบ
ตะกี้มันสัญญาณหายไปหนึ่งกลุ่ม
เหมือนถ้าทำยูทูบเราก็ไม่ไปหรอก
ใช่
อืม
ใช่
คนไหมเคยทำรายการเรือรักไหม
อืมไม่รู้อ่ะ
เนาะ เหมือนจะเรือรักเห็นคนชอบไปทำศัลยกรรมเรือรักนะนมนมอะไรเงี้ย
หรอ
มันนานมากแล้วนะ
ดีๆไม่น่านะ ดีๆไม่น่านะสำหรับ
อืม
ดีๆบางจางชาวบ้านชาวบ้านอะไรอะ
แบบว่าราคาแบบทั่วๆสะดุด
อืม
มันสัญญาณมันขาด
ถ้าดีๆทำนมมันต้องที่เดียวกับเรียเนาะนมโทเบ้น่ะ
ใช
อันนั้นน่ะดีสุดแล้ว
่ อันนั้นอะสุด
อืม
อันนั้นน่ะ บีเอ็น
แล้ว
เอส หมอของ บี เอ็น เอส นั่นน่ะ
อืมอืม
มันกลับมาหรือยังเพราะว่าตะกี้มันมันเหมือนกระตุกไปหน่อยนึง นี่ไงหมูหมูบางแบบปิวอ่ะอืม
ละมุนเว้ย
จะวางเบิ้ลเน่า
โอ้ไม่ไหว
พัก
ฮะ ไม่เบิ้ลหรอ
พักก่อน
จริงๆยังไม่ถึงเวลากินไง
หนูส่งให้ในไอจีเออดี
เออเหมือนของเล็กเช้าๆกินไม่ค่อยลงเหมือน
อืม
เนี่ยกูยังจะกินไม่ค่อยอยากจะลงจะให้กูไป
เขาเด็ก
อืม
กินเค้กเคิร์รอให้แบบผ่านแบบยืดเวลาเพิ่มไป
แต่ถ้ากินขนมหวานกินได้อะถ้ากินข้าวไม่กินไม่ลงที่เสีย
ใช่ไหม
อืม
ไม้จิ้มฟันมีปะวะ เดี๋ยวค่อยขอเขา
ยังไม่กลับอีกเหรอนี่
ติดฟัน
ต้องขอเขา
ใกล้แล้วค่ะอีกสองสามวันจะกลับแล้ว
อืม
น้องคะขอไม้จิ้มฟันหน่อยค่ะ ไม้จิ้มฟันมีไหม
ติดฟัน
ตาต้าส่งมาแล้วเดี๋ยวเออค่อยดู
แสดงว่าโอเคอยู่เลยมั้งตาต้าก็น่าจะรู้มาก
ตาตาต้าว่าดีไหมดา
ฮะ
ถามตาต้าว่าโอเคไหมบาโนอ่ะกับตาต้า
ขอบคุณค่ะ
ตาต้าบาโนดีป่ะแต่ว่ามันส่งอะไรไม่รู้มาเดี๋ยวต้องไปดู แต่หมูอร่อยนะ
อืม
ก็อร่อยพี่
เจ้าของไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหมเจ้าของอืมเจอไหมไม่เจอเนาะ
อืมเขาเปิดสาขาลาวาดี
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออสงสัยว่ะเปิดใหม่
ของกูเยอะนะ
ไม่เปิดลาวา
เยอะทุกคนเท่ากันแหละ
เมื่อน้อยกว่าคนอื่น
บ้าไม่น้อยเขาช่าง
เขาช่างเขาช่างนะ
เออเขาช่าง
ใช่
อืมเขาช่าง
มันดูหลวมๆ
มึงอย่ามามั่ว ไล่แนนให้ให้หมูกูมาชิ้นหนึ่งด้วยมึง
แล้วก่อนเป็นดูเยอะ
เออของกูดีอะ
กูว่าถ้วยเว้ยมันเป็นทรงอันนี้เราจะเป็นกลม
โม
เอ้ยมืออ่ะ
เอ้ย
กูไม่ได้นะกูไม่ชอบไอ้เกี๊ยวซ่ากูไม่ love กูไม่ love ดูเจ้มจนราเมง
มึงกูกินเยอะที่สุด กูกินเยอะที่สุด กูกินไปสี่อันแล้ว
เขาวางถ้วยวางแล้ว
คือไม่ไม่เคยมากินแต่ว่าคนภูเก็ตเขาชอบกันแต่คนนี้ไม่อยู่ภูเก็ตมันก็
ไม่ไหว
love กัน
น้องคะเอานี้ใส่ถุงใหม่นะคะ
เอออย่าไป
ใช่ใส่
มัน
ฝืน
กล่องเหรอ
จะบวกเพิ่มห้าบาทนะคะ ขอน้ำจิ้มด้วยนะถ้าบอกเพิ่มห้าบาท
ทำได้อีกห้าบาทค่ะ
เออ
ทำไมเอาสอได้อีก
มาแล้วมาเลย
ใส่เสื้อนี้ข้างล่างใส่กางเกงเหรอเจ๊
อืม หนักเลยฉันอ่ะอืมงง หนักนะกูของมึงบอกเพิ่มห้าบาท
ต้ม
งง
ต้มห้าบาทด้วยอะเธอเบาๆถูก
อืม
กูไป วันนี้ตอนนั้นกูไปไหนวะแล้วแบบผ่อนจิ้มซีฟู้ดเพิ่มขอตักแบบยี่ตังห้าบาทสิบบาทกูแบบพระเจ้า งงมาก
เหมือนในร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
งงมากแม่
ก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้อีก
กูดอกงง จริงๆเราจ่ายได้แต่พอเขามาเก็บเราจะงงเราจะแบบเฮ้ยงงอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะอืมใช่
แต่จริงๆอ่ะบางทีเขาอาจไปชาร์จอย่างอื่นก็ได้เถอะแต่พอเขาบอกเราจะเหมือนอยากจะต่อต้าน
เออ
ทำไมวะ
จริงอันนี้ก็เหมือนกันต่อต้าน
เป็นอะไรมากปะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรือว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดกล่องเขาดีเอาให้เขานะคือหมายถ้ากล่องเติ่งหรือว่าที่แพ็คแพ็คมันดีอ่ะ
เสียค่าของเพิ่ม
เป็นกล่องเติ่งจริงจังแต่ถ้าเกิดมาถุงถุงละห้าบาท
อืม
กระทืบนะโอเคใครเขาหรือเรา อยากดูญี่ปุ่นนิดนึงนะกวางมันติดแต่อะไรเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงจังอ๋อ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นเลย
ใช่เป็นคนเจ้าของ
เขาดูแบบว่าญี่ปุ่นจริงจังนะ
ของอะไรเป็นญี่ปุ่นหมดเลย
ชื่อร้านฮาน่า
ของนำอะไรของเขาทุกอย่างวัตถุดิบคือเป็นนำเอามา
หาหน้า อืม
ใช่
จากญี่ปุ่นหมดเลย
มีความเกี่ยงกันเกี่ยงอะไรวะหมูไอเกี๊ยวซ่าฉันไม่ได้สั่งฉันไม่ชอบเกี๊ยวซ่าแล้วพวกนี้สองคนนี้บอกว่าอร่อย
ฉันกินไปตั้งสี่อัน ไอ้นี่มันกิน
เขากินไปสองละ
กูชิมไปแล้วอันหนึ่งไม่อร่อย
น้อยน้อยกว่ากูอีก
กูไม่ชอบเจ๊รู้สึกเปล่า เอาอีนี่นี่
รู้เช้ามันน้องลง
ใช่ไม่ถึงเวลา
ลงไปแล้วปกติปั่นเขายังไม่ลงมาข้างล่างบ่ายสองอ่ะ
หรอ
รูดแล้วแต่มันอ้าเพราะว่ามันหุ่นดีก็เลยอ้า
มึง advance นะเดี๋ยวนี้ มึง advance นะบ่ายสองยังไม่ลง
บ่ายสามอ่ะลงมาหน้าร้านอ่ะอืม
สอง
เออบ่ายสาม
สองสองสอง
เดี๋ยวกูไปเอาที่ร้านยำยั่วๆกู
ได้ร้านยำปิดอีก
ให้เตือนสักรอบพี่โซ พี่
เออ
นกแก้ว ให้เตือนสักรอบพี่โซพี่นกแก้วสีเยอะสุดแม่สีทั้งหมดอยู่ในตัวพี่ กูนกแก้วเหรอ
สีเหรอสีเหรอ
เออเหมือนทั้งตัวอยู่ในตัวกูหมด
น้ำเงิน
ชมพูปากแดง
ชมพูแดง
เอาก้าอิ่มด้วยดอกแล้วก็จะไปไก่ทองแล้วก็จะไปภูเก็ต
อืม
ไม่จะกินขนมแดกได้แต่ถ้า
ที
อ่า
ข้าวแดกไม่ได้แล้ว
เออเออถ้าขนมไว้ได้แต่อาหารคาวแม่งไม่หนักเลย
อาหารคาวไม่ไหว มันเช้าเกินอ่ะแล้วที่ปั่นยังชีวิตยังไม่เริ่มต้นเลย
ใช่มันเช้ามันเช้า
แล้วตอนแรกบอกว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งไหม
อือหืออยากจะกระทืบมึงจังเลย
ไม่จะชวนไปช็อปกันไงจะไปเดินเซ็นทรัลไปดูของลดราคาลินลงลินอะไรเงี้ยพอถึงเวลาขุบๆเบาๆไปเถอะรีบไปเถอะ
อืมอืม
เออ
เก็บตังค์ค่ะ
เออเก็บตังค์เก็บตังค์
หมายถึงเล็บเปล่า
งั้นเดี๋ยวตอนออกแล้วเดี๋ยวกูขอเบอร์พี่ยุ้ยไว้ก่อนอืม
เก็บตังค์ค่ะ อ๋อเนี่ยนี่ไงเราเราไปซื้อเขาเลยนะจวงภูเก็ต
เออเจอเขาไง
ไปไปภูเก็ตที่ก่อนใช่ไหมอ้าวแล้วไก่
ทีอ่ะ อืม
วีก่อนสิ
ทอง
ทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาท
เอาอุ้ย
ไม่ต้อง
เดี๋ยวโอนเงินโอนเงิน
ไม่
โอนโอน
ไม่
เอาไม่เอา
โอน
เอา
พวกมึงชอบทะเลาะกันอ่ะ
ไม่เอาไปวางเตียงไม่เอา
ให้กูเหอะ
งั้นภูเก็ตทิกกับกับไก่ทองกูโอเคขนมอย่างละหน่อย
เออ ใช่
ถ้างั้นอ่ะอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวมึงต้องไปเสียค่าเคลมประกัน
ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
อีดอกอีดอกอีดอกมึงมึงให้กูขับดีๆสิ
ขับรถไม่เป็นแต่ว่าขับรถออกมา
กูจอดได้เก่งมาก
เพราะมันไม่มีรถเลย
ขับรถไม่เป็นแล้วขับรถออกมาแล้วก็ใช้เวลาสองชั่วโมงเพราะว่าขับยี่สิบ
อืม
เดี๋ยวก่อนขอกระดาษทิชชู่หน่อย
แล้วความเหี้ยของฉันคือบอกอย่าเอาผัวมาเพราะเราจะคุยกันเรื่องสาวๆเออ
เราจะคุยกันเรื่องศัลยกรรม
นางก็ต้องออกมาโดยที่แบบคนขับรถไม่เป็นเพิ่งหัดเรียนแล้วก็ขับมา กูกลัวว่ะ กูกลัวว่ะ
เฮ้ยแต่นางใจกล้านะ
ไม่ไอใจกล้าใจกล้าแต่ว่า
แต่นางยึกยือ
กูขอร้องให้เบรกนิดนึง เวลาใกล้ๆรถอ่ะช่วยเบรกหน่อย กูเบรกแทนที่ไม่รู้กี่รอบ
น้ำได้ไม่ใช่หรอ
เอาขึ้นไปลนเป็นคนไม่กินน้ำเนี่ยหนักมาก
เดี๋ยวก่อนน้ำแพงก็มึงร้านเนี้ยเดี๋ยวก่อนรู้ว่าน้ำแดกเลยนะ แปดสิบเจ็ดบาท
นี่คนรวยมันทำอย่างนี้แปดสิบเจ็ดตัวกลับบ้านดีกว่า
มึงกินเลยนะ
กูไม่เคยดูเห็นไหมเพราะกูเป็นคนจนคนรวยจะชอบทำตัวอย่างเงี้ย
มึงกินเลยนะ มึงกินเลยนะ
เออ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 
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
กูเอาไปด้วยแหละห้าบาทด้วยถือดีๆอืม
อืม
ได้ดอกห้าบาทเนี่ยอืมกูจำได้นะ
เออ ค่ะ
ไปดีกว่า เดี๋ยวไปกิน
ไม่ต้องควรเข้าห้องน้ำก่อนปะ
อ่ะไอ้นี่นี่เอายังไงเออ
อืม
ใหม่อ๋อ
จะได้เขี่ยฟันต่อ
ขอบคุณ
เอากระเป๋ากูมาดิกูยังติด
พี่ขาวใส่ได้หนูใส่สีขนาดนี้ตำรวจจับมึงหมายถึงเสื้อหรือมึงหมายถึงเล็บนะเสื้อมันปกติโลกมากแล้วมึงเป็นอะไร
เอาเป็ดมาเออโอเค ใครวะ
ไม่ไม่ไม่ไอแซนไอแซนดี้แซนเดอร์อะไรมันคงแบบว่าคิดว่าแบบ
เอาเหรอ มันแบบ colorful มากของไม่นะ
ไม่นะ
อืม
มึงคิดไปเองเปล่าเสื้อมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ colorful ขนาดนั้นนะ colorful กว่านี้กูก็ยังมีเลย แต่มึงเห็นความเยอะของเจ้หรือเปล่ามึงก็เลยว่า เพราะเจ้มันเยอะทุกอย่าง ได้ดีกว่า เจ๊กินน้ำด้วยวันนี้เจ็ดสิบกว่าบาทใช่ไหม
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดกูต้องกิน
มึงต้องกิน
มึงจะไม่สั่งแล้วกูสั่ง เดี๋ยวมึงจะต้องกินกูรู้อ่ะเอามาไว้กิน เดี๋ยวรอก่อน
กินได้
เดี๋ยวจะไปกินภูเก็ตพีชต่อไอไอ honey toast อะนางอยากจะก็อยากอีกรอบนึงอย่าพูดกวางเนื้อก่อนกลับ เดี๋ยวจะแบบเหมือนเก็บอีกรอบนึงพอดีเนี่ยชวนพอดีก็เลยเอาเลย
อืม มีหน้าหืมหนักมาก
อะไรนะ หน้าเหี่ยเหรอโอ้กูก็เหี่ยรูเปิดประมาณสิบห้ารู
อือหือ ยอม
แล้วเราไม่ได้มาเพราะเรามาติดแล้วไงเราต้องเว้นไง
อืม
มาเขาไม่ช่วยรูแล้วตอนนี้ต้องช่วยขาวเดียวเพราะรูเราเอาเอาเรื่อง
ต้องนอนด้วยไงให้เยอะ
หนูย้อนดูไงส้มเขียวไม่ใช่แค่วันนี้ม่วงยังมีชุดเหรอ ก็สดใสไง เฮียโบ๊ทไปไปรับอะไรอะไรประกาศประกาศใช่ไหม
ต้องสอนก่อน
สอนแล้วไปรับประกาศ
ให้เด็กดิให้เด็กรับอ่ะเออก็เหมือนเรียนจบแล้วไง
ส่งประกาศให้เด็ก เพราะเป็นอาจารย์ อืม
รูปเสร็จเรียนจบอะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันจะตัดผมหรือไม่ก็อีกวันหนึ่งคือถ้าพรุ่งนี้ได้ก็คือจะตัดถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็คืออีกวันหนึ่ง สวัสดีพี่สวัสดีนี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอมันออกมาแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายทีที่ภูเก็ตพีกอะ คงอันนี้คือนั่งเนาะเพราะมันก็เหมือนนั่งได้หน่อยๆเนาะ
นางจะไม่นั่งมั้งเดี๋ยวนางจะเอาเอาไปเลยเพราะนางจะไปเซ็นทรัลไม่หรอ
อ๋อมึงจะซื้อที่ภูเก็ตทีแล้วก็ออกไปเลยใช่ไหมแล้วมันจะกรอบไหม
ไม่นั่งหรอกเนาะ
เทคเอาดีกว่า
เออจะกรอบไหม
ก็ถ้าถ้ากินเลยก็กรอบนะ
เออใช่
มึงใส่ติมไหมอ่ะ
ฮะ
มึงใส่ติมปะต้องใส่
เขาก็ใส่กันทุกคนแหละ
เออไม่ใส่
<laughs> พี่กูคนเดียวไม่ใส่
โรคจิตว่ะบางทีกูงงมาก
พี่ชอบขี้ติน
ไม่ใส่มันมันก็ไม่อร่อยนะต้องใส่
อยู่ร้านราเมง
แหม
เปิด map เอาโอเคเปิด map เห็นไหมมึงดู
ของตะกูสติกูอยู่
โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเจอกันอีกหน้าเนียนสวย
ไปทางพวกตลาดรู้ไหมไม่รู้ใช่ไหมตลาดเหรอเดี๋ยวเอง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา